อ๋ออยู่ค่ะอยู่ในบ้านเลยเดี๋ยวหนูไปบอกแม่ให้นะคะ
และบอกแม่หนูว่าเอาเงินมาคืนให้ลุงด้วยนะ
ได้เลยค่ะแม่ไม่ต้องแอบหรอกหนูบอกเขาไปแล้วว่าแม่อยู่ในบ้าน
โอ้ยเด็กบ้านี่แกบ้าหรือไงฮะ
โอ้ยแม่ เจ็บนะ แม่ไม่รู้ไปไหนอะค่ะแม่เก็บของที่บ้านออกไปหมดเลยอะค่ะ ไม่รู้ไปไหนจริงๆค่ะ
โกหกหรือเปล่าหนู
ไม่ได้โกหกค่ะหนูพูดจริงๆแม่ไม่อยู่จริงๆค่ะ
เตือนกี่ครั้งแล้วบอกกี่ครั้งแล้ว
โอ๊ย แม่อย่าทำแม่หนูอย่าทำแม่หนู อย่าทำ
เดี๋ยวก่อน แม่หนูชื่อออนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลุงรู้จักแม่หนูด้วยเหรอคะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าลุงมาจีบแม่หนูอ่ะ
จีบได้ยังไงอ่ะ ลุงมาทวงหนี้เขา แล้วแม่หนูอยู่บ้านหรือเปล่า
อ๋ออยู่ค่ะอยู่ในบ้านเลยเดี๋ยวหนูไปบอกแม่ให้นะคะ
ดี และบอกแม่หนูว่าเอาเงินมาคืนให้ลุงด้วยนะ
ได้เลยค่ะ แม่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็แม่แอบไปตาลุงที่อยู่หน้าบ้านนั่นไง เดี๋ยวมันก็รู้หรอกว่าอยู่ในนี้
แอบใครนะ
ก็แม่แอบไปตาลุงที่อยู่หน้าบ้านนั่นไงแกเข้ามาแกไม่เห็นเหรอ
อ๋อลุงที่อยู่หน้าบ้าน แม่ไม่ต้องแอบหรอกหนูบอกเขาไปแล้วว่าแม่อยู่ในบ้าน
โอ้ยเด็กบ้านี่แกบ้าหรือไงฮะ
โอ้ยแม่ เจ็บนะ
แล้วแกไปบอกมันทำไมว่าแม่อยู่ในบ้านแกบ้าหรือไง
ก็หนูพูดความจริงนี่นาก็แม่อยู่ในบ้านจะให้หนูบอกว่าแม่ไปไหนล่ะ
แล้วแกรู้ไหมว่ามันเป็นใคร แกรู้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
มันเป็นเจ้าหนี้ที่แม่ไปกู้เงินมันมานะ
รู้แล้วค่ะก็เมื่อกี้เขาบอกเขาจะมาทวงเงินแม่
ไอ้ลูกเวร
อุ๊ยแม่
รู้อยู่ว่าเขาจะมาทวงเงินฉันแกก็ยังไม่บอกว่าฉันอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
ตีหนูทำไมอ่ะหนูเจ็บนะ
ก็ฉันกำลังแอบส่วนแกไปบอกมันว่าฉันอยู่ในบ้าน แกจะบ้าหรือไงฉันน่ะไม่มีเงินคืนมันแกรู้ไหม ถ้ามันเข้ามาในบ้านเราเนี่ยมันจะมายกของหมดเลยนะ แล้วมันซ้อมด้วยแกรู้หรือเปล่า
โอ้ยแม่ ลุงเขาไม่ทำหรอกเขาเป็นแค่คนแก่คนหนึ่งนั่นแหละแล้วก็ดูท่าทางน่าจะใจดีออก
แกนี่ ช่างโง่ไม่รู้อะไรเลย
โอ้ยแม่
แกรู้ไหม ไอ้ตาลุงคนเนี้ยมันน่ากลัวกว่าที่แกคิดเยอะเลย เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง ก็ลุงคนนี้มันคือมาเฟียที่ปล่อยเงินกู้สุดโหดเลยนะลูกแล้วถ้ามันทวงเงินใครไม่ได้อ่ะมันก็จะไปพังบ้านของคนนั้น ข้าวของกระจัดกระจาย บางครั้งอ่ะแถมยังโดนซ้อมด้วยนะ แล้วก็บางรายอ่ะ ยังโดน
โดนอะไรอะแม่
ก็โดน
อ๋อแม่ มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ แม่ก็เลยต้องแอบ
แล้วเราจะทำยังไงดีอะแม่
ก็คราวหน้าถ้าแกเจอมันอีกอ่ะแกก็โกหกไปเลยว่าแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วไปอยู่ที่อื่นแล้วเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
นี่ บอกแม่หรือยัง ว่าเอาเงินมาคืนลุงด้วย
อ๋อหนูบอกแม่แล้วค่ะเออไม่ใช่ค่ะแม่ไม่รู้ไปไหนอะค่ะแม่เก็บของที่บ้านออกไปหมดเลยอะค่ะ ไม่รู้ไปไหนจริงๆค่ะ
โกหกหรือเปล่าหนู
ไม่ได้โกหกค่ะหนูพูดจริงๆแม่ไม่อยู่จริงๆค่ะแม่ไม่รู้ไปไหนเลย
อ้าว แล้วนี่ข้าวสองกล่องซื้อไปให้ใครอ่ะ
โอ๊ยซวยแล้วอุตส่าห์โกหกแต่ดันมาโป๊ะซะงั้น อ๋อหนูซื้อมากินคนเดียวค่ะหนูเป็นคนที่กินจุมากกินข้าวกล่องเดียวไม่อิ่มก็เลยซื้อมาเบิ้ลสองตลอดเลยค่ะ
อ๋อถ้าแม่หนูมา อย่าลืมบอกด้วยนะเอาเงินมาคืนลุงด้วย
ได้ค่ะแต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแม่หนูจะกลับมาตอนไหนอะ
งั้นลุงขอเบอร์โทรของแม่ได้ไหม
เบอร์แม่เหรอคะ หนูไม่มีอะค่ะ
จะบอกหรือไม่บอก
ไม่รู้อะค่ะลุง เฮ้ย
นี่เบอร์โทร เอาไปเสร็จแล้ว
แม่ เมื่อกี้อะลุงคนนั้นมาหน้าบ้านเราอีกแล้วนะแม่
มาอีกแล้วเหรอ แล้วแกบอกมันว่าไง
อ๋อหนูก็บอกเขาไปว่าแม่ไม่อยู่แม่ไม่รู้ไปไหน
เออดีมาก เออใครเนี่ยไม่คุ้นเลยอะ ใครวะ จะรับดีไหมวะ
ทำไมไม่รับ
อ๋อแม่หนูว่าน่าจะเป็นเบอร์ลุงคนนั้นแน่เลยอะเพราะว่าลุงแกมาขอเบอร์จากหนู
แกให้เบอร์โทรฉันเหรอ
ก็เขามาแย่งโทรศัพท์หนูไปอะแล้วก็เอาเบอร์แม่ไปเลยอะ
ฉันจะบ้าตายกับแกจริงๆเลยวันๆเนี่ย
โอ้ ย
นี่โทรมาอีกแล้วอะโทรมาอีกแล้วอะ
แม่ก็ลองรับสายดูสิ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลนั่นใครคะ
ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย
ทำไมสัญญาณที่นั่นไม่ดีเลย ฮัลโหลฮัลโหล
แม่เดี๋ยวข้าวก็หกหมดหรอก
หรือไม่มีสัญญาณ
ทำไมแม่ต้องเอากล่องข้าวไปทำอย่างนั้นด้วยอ่ะ
ก็ฉันต้องทำสิทำให้เขาเห็นว่าฉันอะพยายามที่จะรับสายแล้วแต่ว่าสัญญาณมันไม่ดี เฮ้ย เดี๋ยวเขาก็ว่าฉันหนีหนี้หรอก
โหแม่ถ้าเรื่องหัวหมอขี้โกงเนี่ยแม่เก่งที่สุดเลยนะคะ
แกหลอกด่าฉันเหรอเนี่ย ไปเอาข้าวมากินเร็ว
โอ้ย รู้แล้วเนี่ย
แม่ว่า สงสัยเราคงต้องย้ายบ้านหนีแล้วล่ะ ถ้าอย่างเนี้ย ไม่ไหวแน่
แม่มองอะไรอะคะ
ก็ไอ้ลุงคนนั้นไง
อ๋อ
หยุด จะหนีไปไหน
เปล่าจ้าไม่ได้หนีไปไหนจ้า
แม่ เขาจะทำอะไรพวกเราไหมอ่ะ
เตือนกี่ครั้งแล้วบอกกี่ครั้งแล้ว
โอ๊ย แม่อย่าทำอย่าทำแม่หนูอย่าทำแม่หนู อย่าทำแม่มันจะเหมือนกับที่แม่เล่าให้หนูฟังหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องกลัวลูกใจเย็นนะไม่ต้องกลัว อย่าทำอะไรฉันกับลูกเลยนะจ๊ะพี่เดี๋ยวฉันจะหาเงินมาจ่ายจ้า
คราวที่แล้วก็พูดแบบนี้
แต่ครั้งนี้ฉันไม่เบี้ยวแล้วจ้ะฉันจะหามาจ่ายจริงๆจ้ะฉันไม่เบี้ยวแล้ว
อย่าโกหกนะ
แน่ค่ะเดี๋ยวรอบนี้หนูจะช่วยแม่หาเงินมาให้เองค่ะ
คราวที่แล้วก็พูดแบบนี้สุดท้ายก็หายไปทั้งสองคน
รอบนี้ฉันสัญญาจ้ะฉันไม่หายแน่นอนจ้ะ
แต่เธอต้องอยู่บ้านหลังนี้นะ เพราะฉันจะได้มาเก็บดอกทุกวัน
จ้า
ถ้าพวกเธอหนีไปฉันจะเอาเรื่องแน่
จ้า
แล้ววันนี้มีไหม
ฉันยังไม่มีจ้ะเดี๋ยวเนี่ยฉันกำลังจะไปเอาเงินอยู่ที่ปากซอยตรงนี้เองอะจ้ะเขานัดฉันอยู่จ้ะเดี๋ยวฉันเอามาให้เลยพี่รอฉันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวฉันมาจ้ะ
ดูสองแม่ลูกนี่แปลกๆหรือมันจะหนีไปอีก
โอ้โหแม่ถ้าเรื่องหัวหมอขี้โกงเนี่ยแม่เก่งที่สุดเลยนะคะ
แกชมหรือดอกด่าฉันนะ เอาใหม่
ดอกดา
ดอกด่า
หยุด
แม่อย่ายิ้มแม่อย่ายิ้มแม่คิดได้แต่แม่อย่ายิ้ม
ตกใจจริง ลืมตัวตกใจจริงลืมตัว